ในช่วงวันหยุดยาวที่จะถึงนี้นะครับก็ ซึ่งโดยโดย ปกติแล้วเนี่ยของที่สนามบินตรังเนี่ยนะครับ จำนวนผู้โดยสารเนี่ย ในในช่วงวันหยุดยาวอะไรเนี่ยก็ก็ไม่ได้เพิ่มมากจน มีการเพิ่มเที่ยวบินพิเศษอะไรขึ้นมานะครับแต่ก็จะเพิ่มขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับก็จากเที่ยวบินปกติที่มีอยู่นะครับ ปกติอยู่ประมาณ เที่ยวละจำนวนผู้โดยสารเนี่ยเที่ยวละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของ ของจำนวนผู้โดยสารทั้งลำนะครับก็จะเพิ่มมาก็ประมาณประมาณเต็มที่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้มีการเพิ่มเที่ยวบินพิเศษอะไรนะครับ สำหรับมาตรการที่เราจะต้องรองรับในเรื่องของโรคฝีดาษลิงนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งโรคนี้เนี่ยนะครับก็ ก็ยังยังยังไม่ได้มีการระบาดใน ในมาถึงจังหวัดตรังหรือว่าในประเทศไทยเราเองก็มีเพียงหนึ่งรายนะครับตามข่าวที่พบแต่ในเรื่องของการระวังป้องกันเนี่ยนะครับทางในส่วนของสนามบินเองเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ของสายการบินก็จะต้อง ดูแลเป็นพิเศษต่อเนื่องจากการแพร่ระบาดของของโรคโควิด สิบเก้า นะครับซึ่ง ก็ในเรื่องของการระวังป้องกันให้กับผู้โดยสารและผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับในส่วนของภายในอาคารผู้โดยสารเราเองนะครับเราก็ยังเน้นในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะครับเรื่องของการเว้นระยะเรายังทำอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องการตรวจวัดอุณหภูมิอะไรต่างๆเราจะจะลดลงไปนะครับแต่ว่าที่ประเด็นสำคัญคือเราต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะกำหนดออกมาให้ให้ทาง ส่วนราชการหรือว่าหน่วยงานบริการต่างๆปฏิบัตินะครับนะครับซึ่งเราก็ต้องปฏิบัติ ตามนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในเรื่องของการเฝ้าระวังป้องกันเป็นพื้นโดยโดยปกติพื้นฐานเนี่ยทางสนามบินเองเราก็ได้มีการเฝ้าระวังป้องกัน เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับเราก็ถ้าหากว่ามีสิ่งผิดมีผู้โดยสารอะไรที่มีอาการผิดปกติอะไรถ้าหากว่าเราได้รับรายงานจากสายการบินหรือว่าการพบเห็นนะครับเราก็ต้องประสานการปฏิบัติกับทางสาธารณสุขอย่างใกล้ชิดครับ
To bound for Don Mueang International Airport Bangkok is ready for boarding through gate number two. In view of COVID nineteen pandemic, is securely seated on a seat that are marked as unusable. This will allow you to keep a social distancing from the other guests. The social distancing will apply while you queuing to board. For social distancing, before the aircraft was with zone one. Followed by zone two and finally zone three. Zone one is for guests seated out of seat zone one zone five or one zone three. Zone two for guests seated. Once again, ladies and gentlemen, the social distancing and on board และบัตรเครดิตด้วย โอเคเป็นเชิญก่อนและสองหมายเลขหนึ่งจากผู้โดยสารที่เหลือกำลังรถสักครู่ขอบคุณครับ At this time, all remaining guests please remain seated.
ค่ะซื้อตั๋วได้เลยค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะ